หน้าตาเหมือนเห็ดแบบนี้ก็ขนมปังนะสิขนมปังไส้ไก่ทำง่ายมากสูตรนี้นุ่มมากด้วยนะคะนี่คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะมีไม่เยอะนะคะทำง่ายด้วยนุ่มด้วยนะคะอันดับแรกเอาน้ำนมนะคะไข่น้ำตาลน้ำผึ้งนะคะผสมตีให้เข้ากันเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะใส่น้ำผึ้งลงไปเพื่อทำให้ขนมปังของเรามีความนุ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ตีตีทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะนี่ค่ะเราใช้แบบตัวตีแบบนี้เลยนะคะกดๆแล้วมันก็จะตีตีให้ขึ้นแบบนี้ฟูๆแบบนี้แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปก็ตีให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพักไว้ก่อนเราจะมาผสมแป้งนะคะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็เกลือแล้วก็เทน้ำที่เราผสมไว้เนี่ยลงไปนะคะคนๆให้เข้ากันดีนะคะแบบนี้นะคะนี่ค่ะใช้พายคนๆให้เข้ากันประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะตามด้วยเนยจืดละลายนะคะแบบนี้เลยนะคะเทลงไปแล้วก็ใช้พายค่อยๆคนตะล่อมตะล่อมให้เขาเข้ากันแล้วค่อยใช้มือนวดนะคะแบบนี้ค่ะ นวดไปจนกว่าจะเข้ากันดีเลยนะคะเราจะได้เนื้อแป้งที่เนียนขึ้นนะคะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะพักแป้งสัก5นาทีก่อนนะคะแบบนี้ค่ะปิดฝาพักไว้สูตรขึ้นให้แล้วนะคะใครอยากลองเอาไปทำจัดได้เลยต้องบอกว่าสูตรนี้แป้งขนมปังนุ่มจริงๆนะคะเมื่อพักครบ5นาทีเราจะเอาออกมานวดที่บนโต๊ะประมาณ 3-5 นาทีนะคะนวดแบบนี้ไล่อากาศด้วยนะคะ เมื่อนวดได้ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งเลยนะคะเป็น8ชิ้นนะคะวันนี้เราต้องการ8ชิ้นเราก็ตัด8ชิ้นได้เลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปั้นก้อนกลมๆนะคะ คลึงๆให้เขาเป็นก้อนกลมๆนะคะนี่ค่ะแบบนี้เมื่อเราได้ครบแล้วเราก็พักแป้งอีก20นาทีนะคะใส่ถุงพลาสติกพักไว้ได้เลยนะคะแบบนี้คลุมไว้นะคะระหว่างรอเราเอาเนยนะคะมาทาที่ตัวพิมพ์ที่เราจะใช้นะคะเสร็จเรียบร้อยขนมปังของเราพักครบเวลาแล้วเราก็จะนำมา ขึ้นรูปใส่ไส้ได้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะเราใช้ไส้ไก่นะคะวันนี้ใช้กะหรี่ไก่นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็แผ่ๆแบนๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตักไส้ใส่ลงไปเลยแล้วก็ปิดคลุมแบบนี้เลยนะคะง่ายๆเลยนะคะปิดให้สนิทคลึงๆแบบนี้แล้วเราก็วางใส่พิมพ์ได้เลยนะคะนี่ใส่ตัวฟอยล์ที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะทำให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะเราก็จะได้ออกมาทั้งหมด8ชิ้นนะคะ คลึงๆกลมๆแบบนี้ก็วางได้เลยนะคะ เมื่อเราได้ครบทั้งหมดที่เราต้องการเราก็จะพักแป้งจนกว่าจะขึ้นเป็น2เท่านะคะ ใช้พลาสติกคลุมผ้าคลุมได้เลยนะคะ วันนี้นงนุชใช้เตาอบในการพักแป้งนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่เย็นนะคะ เมื่อครบเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งแป้งจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราเอาไข่แดงนะคะ ที่เราแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ ผสมนมจืดแล้วมาทาแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าอบที่ 160 องศาประมาณ 15 นาทีก็แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านเลยนะคะ เมื่อเอาเข้าอบแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยเราจะได้หน้าตาขนมปังที่สีเข้มไปนิดนึงนะคะ เหมือนคนทำแต่ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราเอานมจืดทาด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เห็นไหมคะทาแบบนี้เลย แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะมาแคะออกจากพิมพ์นะคะ หน้าตาแบบนี้ต้องบอกว่าขนมปังสูตรนี้อร่อยมากนุ่มมากนะคะ ลองทำดูได้เลยจ้า